สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับช่องปลากัดป่าเหนือสุดแดนสยามครับ นี่ครับที่ที่เราจะลงซ่อนกันครับ แหล่งใหม่ครับแหล่งนี้ แหล่งเชียงแสนครับ รอบล้อมด้วยดอยดอยครับ ไปแล้วครับลุยๆครับพันแอน โอ้ยเฉียเอ้ย ไว้ฮะนะ แหล่งนี้ก็สวยครับ เป็นแหล่งสายประกวดครับ
โอ้กุ้งว่ะ
กุ้งอะ
อืมกุ้งฝอย
และป่าดำๆฮันป่าอย่างกี้
ปลา
เรซัน
ปลาอย่างนี้ มันก็เลยซ่อนที่ไหน วอดถึงนี่นะ อืม โอ้มันขึ้นบัก
น้ำตื้นเกินครับ มีไหมเอ่ยนั่นนั่นนั่น คืออะไร
หนึ่งตัว คืออะไร มันคือ ตัวเมีย
ตัวเมียอีกแล้วครับ
ตัวเล็ก
ขออนุญาตเก็บครับตัวเมีย ทำสายครับแหล่งนี้ เก็บเลย นี่ครับก็สองตัวแล้วครับตัวเมียครับ
รอตัวผู้ใส่งามไหม อ๋อเสาะอยากไปเนี่ย
เดี๋ยวเข้านี่นะ น้ำไหลครับอ่ะ
น้ำไหลหน่อย
ไปทางอื่นก็ได้ไปทางพุ่นก็ได้
น้ำพี่ก็ไหลหน่อย แต่ไหลนักนั่นแหละ
ลักทุเลมากครับแหล่งนี้ <laughs> ป่าสูงท่วมหัวเลยครับ เมีย เออให้นะป่ายัง ป่านะ
ปลาบู
ปลาบูครับผม มั่วอย่างเดียวครับแหล่งนี้ไม่ไม่เจอวอร์ดครับ
โอ้
โอ้โหได้แล้วครับตัวโตๆเลยครับ
โอ้ตัวนี้มองเฮ้ย
สองตัวครับ สีเข้มๆครับตัวนี้ นี่ครับผม สองตัวครับนี่ครับ
มองมองมอง ตัวแม่ตัวกันนี่
ปลาช่อนเล็กอีกตัวครับ ได้ทั้งเมียทั้งผู้ครับขออนุญาตเก็บครับ พันแอนสุดยอดมากครับ <laughs> วันนี้สอดได้เยอะเลยครับ
ได้ตัวปูสองตัวนั่นนี่วะ ตัวปูตัวนี้เหมาะหน่อย หา
สวยครับ
หาหางพุดหน่อยนะครับ เอา
ไปครับลุยต่อครับ ยกเลยอัน
โอ้ได้ตัวแล้ว ได้ตัวนึงครับ
ได้อีกตัวแล้วครับ นี่ครับ สีเข้มๆครับไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ครับแหล่งนี้
ตัวแม่กันนี่
ตัวเมียครับ ตัวโตมากครับ
โอ้มีมุกด้วย มีมุกด้วย
ขออนุญาตเก็บครับ
มุกอะไร
อะไรอย่าง
มุกเดี๋ยว
มุกพายอย่าง <laughs> หวานเลย
เดี๋ยว
กล้องคิงเป็นอย่างวะย่ำใครโฟกัสวะวันเนี้ย
นี่นะ
ย่ำปลาแตบๆว่ะ โอ้โห
เดี๋ยวแล้ว
โอ้เยอะเลยครับ
ตัวแม่มั้ง
ตัวเมียล้วนๆครับ
เก็บตัวนี้ไว้
ขออนุญาตเก็บครับ
ตัวนี้ตัวนั้นปล่อยเอง
เอาเอาเรียบร้อยครับหล่นนะ
ได้อยู่ได้อยู่
อ๋อ
ได้คืนไหม ได้คืนมาอยู่
ได้อยู่ครับ
ได้คืนมาอยู่ตัวปูอีกแล้วนี่ตัวนี้
ตัวแม่ตัวแม่ นี่ครับตัวเมียครับ
นึกว่าเรียบร้อยแล้ว เอาเอา สามตัวผ่านไป
นี่นี่นี่ซ่อนตีตีนั่นยำแตบๆแล้วซ่อนเลย ยำแต่แต่ถอยไปถอยไปยังไงก็
อืมอืม
เนี่ยบ่มี
อืมเว้ย
เอามาให้เดินออกมา มีไหมเอ่ยรอดูครับรอลุ้นครับ รู้สึกว่ามีครับ
อืมตัวนึง
อือหือ
ได้แล้ว
โอ้หลายหลายตัวครับ ตัวตัวผู้ครับ
น้ำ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 
แจ่มๆทั้งนั้นครับ แต่สีไม่เข้มครับแหล่งนี้ แต่สวยครับ แหล่งประกวด โอ้ตัวผู้หนึ่งสองครับตัวเมีย หนึ่งครับ สวยๆครับขออนุญาตเก็บครับผม
ตัวผู้อะ
เก็บเลย
ตัวผู้น้อยมันนี่ตูมเดียวนะ
ตัวน้อยหมอ
เขาไปลอมได้ยังหู
ได้อะ เนี่ย
สามตัว
<laughs> พันแอนมีมึนครับสงสัยเมาค้างครับผม
ไม่ได้ดื่มไม่ได้ดื่ม
เข้าเข้าตีเดิมเลย เอาฮะ ได้เหรอ
ได้อยู่ตัวหนึ่ง
ไหน
ตัวน้อย
ตัวน้อย
สองตัว
ตัวเล็กปล่อยเลยครับ เรื่อยๆครับลุยครับ สายลุยครับพันแอน <laughs> ดูว่าป่าครับสูงท่วมหัวเลยครับ
ปลายังหู
นี่ครับ ตัวเมียอีกแล้วครับ
เยอะ แม่นักนะแม่
แหล่งนี้มีแต่ตัวเมียครับตัวผู้หายากมากครับ นี่ ก็เริ่มเยอะแล้วครับ ดุนครับ
เหมือนจะไม่มีตัวนะ
เนี่ย
ได้ ผมหัว
ดูเหมือนบะหมี่วะเฮ้ย
ไหนได้
ไม่มีครับรอบนี้
เอา
ทุลักทุเลมากครับ ป่าก็รกครับ
โอ้มีที่ว่าสีมันเข้มเข้มว่ะ มีเข้มนี่ต้องเท่เลย
นี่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 เอ็น ซ่อนเข้านี่เลย
ตอนออกไปเลย
ซ่อนซ่อนไม้อะ โอ้ยกล้องสั่นไว้เว้ย อะไรครับ ตะบู ทุลักทุเลมากครับ ช้อนยากครับ ป่าบอลครับ เห็นแวบๆครับปลาอะไรครับ
ตรงนี้
ตัวเล็กครับ
ตัวน้อง
ตัวนี้ครับปล่อยครับผม
สองตัวจ้ะ
อืมมีสองตัว ก็ได้เยอะพอสมควรแล้วครับ ก็เดี๋ยวลองตักอีกทีครับก็จะกลับบ้านกันแล้วครับ
เนี่ยเนี่ย เป็นห้อง
รอพานแอนครับ พานแอนหาล่องน้ำไม่เจอครับ
ลึก
อยู่นี่ลุยเลยแต่ว่า
มาเห็นนี่เลย
โอ้ลึกแต่เว้ย ลึกมากครับ <laughs> เกือบเอวครับ มีอ่ะมีตัว
มีปลาอยู่
ไม่มีตัวครับ ก็ขอปิดคลิปกันเพียงเท่านี้ครับ ได้ประมาณสิบกว่าตัวเนี่ยครับ ขออนุญาตลากันไปเพียงเท่านี้ครับ บรรยากาศในดอยครับ โอ้ยโอ้ยโผล่มาแล้ว เปิดไฟ ออกเยอะๆนะ อ่าบ๊ายบาย โอ้มันเหม็น โอ้ฟังตรงนี้แหละ ครับผม เห็น